สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหนึ่งนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่องแรงในชีวิตประจำวันนะครับ แรงที่เรากระทำต่อวัตถุในกิจกรรมในแต่ละวันของเรานะครับ มันอาจส่งผลนะครับทำให้วัตถุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ โดยเปลี่ยนจากวัตถุที่อยู่นิ่งนะครับ เริ่มเคลื่อนที่ หรือวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ เกิดการเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้นนะครับ แรงนี้นะครับอาจจะทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่อยู่ช้าลงหรือหยุดนิ่งได้นะครับ แรงเนี่ยครับอาจทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่นั้นเกิดการเปลี่ยนทิศทางนะครับ แรงเนี่ย ยังสามารถทำให้วัตถุนะครับ เกิดการเปลี่ยนรูปร่างและขนาดได้อีกด้วยนะครับ โดยในแต่ละวันเราก็จะทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะได้ออกแรงนะครับ โดยการออกแรงนั้นนะครับ ก็ ในการออกแรงแต่ละครั้งนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีแรงมากระทำเพียงแรงเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีการออกแรงเพียงแค่แรงเดียวนะครับ อาจมีหลายแรงมากระทำต่อวัตถุนะครับ ตัวอย่างเช่น ตอนที่เราบีบขนมปังหรือเรานวดขนมปังใช่ไหมครับ เราก็นวดขนมปังด้วยมือทั้งสองข้างใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่าข้างซ้ายก็ออกแรง ข้างขวาก็ออกแรงนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการหาแรงลัพธ์ ของแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้นได้อย่างไรครับ ถ้าพูดถึงแรงลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์ของแรงเรียก ผลลัพธ์ของแรงนะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงรับนะครับ ซึ่งแรงรับเนี่ยครับหมายถึงผลรวมนะครับของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ทั้งขนาดและทิศทาง ถ้าพูดถึงแรงลัพธ์นะครับ จะต้องพูดให้ครบทั้งสององค์ประกอบก็คือขนาด ก็คือเราออกแรงมากแรงน้อยแค่ไหนครับ และก็ทิศทางเนี่ยครับว่าเวลาเราออกแรงแล้วนะครับ สรุปว่า วัตถุที่เราออกแรงนั้นเกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งนะครับการที่เราจะออกแรงมากแรงน้อยที่เราวัดขนาดของแรงเนี่ยครับ สามารถ วัดโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกชื่อว่า เครื่องชั่งสปริงนะครับ ในการวัดแรงว่าเราออกแรงมากแรงน้อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแรงเนี่ยมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ซึ่งเราตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์ ชาวอังกฤษนะครับ ก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองครับ เป็นผู้ที่ค้นพบเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ โดยอุปกรณ์เครื่องชั่งสปริงนะครับ ก็จะมีลักษณะดังรูปเนี่ยครับ ในเครื่องชั่งเนี่ยครับก็จะมีขีดที่บอกจำนวนนะครับ ว่าแรงกี่นิวตัน 1 ช่องก็คือ 1 นิวตันนะครับเนี่ยสังเกตตรงนี้ครับ มันจะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับนี่นิวตันครับ แสดงว่าเวลาเด็กๆอ่านค่าตรงนี้นะครับ ก็ต้องอ่านฝั่งทางขวามือใช่ไหมครับ ถ้ามันมาตรงศูนย์ก็คือยังไม่มีแรงเกิดขึ้น ถ้าตรงนี้ก็คือ 1 นิวตันนั่นเองครับ พอเข้าใจนะครับ นี่คือเครื่องมือในการวัดแรงหรือวัดขนาดของแรงนะครับ ส่วนทิศทางการเคลื่อนที่นั้นนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ โดยใช้ประสบการณ์นะครับ ว่าผลรวมของแรงลัพธ์เป็นยังไงนะครับ จะเกิดการเคลื่อนที่ยังไง เด็กๆจะได้ศึกษาจากบทเรียนต่อไปนี้นะครับ มาดูการหาแรงลัพธ์ของแรงนะครับ ซึ่งการหาแรงลัพธ์ของแรงเนี่ยสามารถหาได้หลายกรณีด้วยกันนะครับ มาดูกรณีที่1นะครับ กรณีที่1นะครับ เมื่อแรง2แรงนะครับ กระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน เน้นย้ำตรงนี้นะครับ ก็คือออกแรงไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยครับ ผลลัพธ์ของแรงก็คือผลรวมของแรงทั้งสองนะครับทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน แรงกับแรงที่มากระทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเด็กๆลองดูภาพนี้ครับ อันข้างล่างคือเด็กชายกแล้วกันครับ ข้างบนคือเด็กชายขอ เด็กชายกและเด็กชายขอออกแรงผลักรถไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ซึ่งทิศทางการออกแรงเนี่ยเขาผลักไปในทิศทางเดียวกัน สังเกตได้จากลูกศรสีส้มๆเนี่ยครับ เขาจะผลักไปในทิศทางด้านซ้ายมือใช่ไหม สมมติว่ากเนี่ยออกแรง1นิวตัน สมมุตินะครับ นิวตัน ส่วนขอนี่ออกแรง3นิวตันนะครับ คุณครูถามว่าแรงลัพธ์ที่เกิดจากภาพนี้มีขนาดและทิศทางเป็นอย่างไรครับ ขนาดก็คือแรงที่ออกมาใช่ไหมครับแรงลัพธ์จึงได้เท่ากับแรงของกบวกแรงของขอนะครับ และทิศทางเนี่ยก็ทิศทางเนี่ยครับ ไปเคลื่อนที่ไปทางไหนรถเครื่องยนต์ไปทางซ้ายใช่ป่ะซ้ายมือของนักเรียนใช่ไหมครับก็เคลื่อนไปทางซ้ายเด็กๆก็ต้องเขียนอย่างนี้นะครับซึ่งแรงของกเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับแรงของขอมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ของกก็คือ1นิวตันตรงนี้ใช่ไหมครับส่วนขก็คือ3นิวตันใช่ไหมครับเด็กๆก็เอาแรงตรงนี้ครับมา รวมกันนะครับก็จะได้ นะครับแรงลัพธ์ ก็เลยมีค่าเท่ากับ3บวก1ก็คือ4นิวตัน นิวตันเด็กๆก็เขียนตรงนี้นะครับดู4นิวตัน รถ เคลื่อนที่ ไป ทาง ซ้ายมือ โอเคครับ นี่คือการหาแรงลัพธ์นะครับโดยแรงลัพธ์เนี่ย จะต้องเกิดจากแรง2แรงใช่ไหมครับมารวมกันถ้ามันไปในทิศทางเดียวกันเราก็เอาผลรวมมาบวกกันได้เลยใช่ไหมครับมารวมกันได้เลย แล้วคนหนึ่งผลักรถไปทางซ้ายอีกคนหนึ่งผลักไปทางซ้ายแสดงว่ารถคันนี้ก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางซ้ายแน่นอนครับอันนี้คือการหาแรงลัพธ์ในทิศทางเดียวกันนะครับในทิศทางเดียวกันนะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ในรูปนี้นะครับเป็นการดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง2อันนะครับในแนวราบโดยขนานกันซึ่งจะเห็นได้ว่า นะครับ การออกแรงดึงถุงทรายเนี่ยใช้แรงกี่แรงในการดึงถุงทรายครับ อันนี้คือแรงที่1นะครับแรงคุณครูให้เป็นแรงกอส่วนนี้เป็นแรงขอก็คือใช้มือคนละข้างใช่ไหมครับมือแต่ละข้างก็จะออกแรงที่แตกต่างกันสมมุติให้ มือข้างที่เป็นข้างกอเนี่ยครับ ออกแรงดึง2นิวตันสมมุตินะครับ ออกแรงดึง2นิวตัน ส่วนข้างขอเนี่ย ให้ออกแรงสัก1นิวตันอย่างเงี้ยครับ นิวตัน ผลรู แรงลัพธ์ในภาพนี้ครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเลยครับแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นลองสังเกตนะครับมือเราดึงไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับข้างนี้ก็ดึงไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับแสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปในทางทิศเดียวกันเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาขนาดของแรงลัพธ์ ในแต่ละแรงนะมารวมกันได้เลยครับก็จะได้ว่าแรงลัพธ์เท่ากับ3นิวตัน นะครับ จบหรือยังครับ ยังนะครับเราต้องบอกทิศทางการเคลื่อนที่ด้วยโดยนะครับ สิ่งที่เรามาทำเนี่ยทำการทดลองคืออะไรครับถุงทรายเพราะฉะนั้นเราก็เขียนเลยครับถุงทรายเกิดการเคลื่อนที่ยังไงไปทางทิศไหนครับ ถุงทรายก็ เคลื่อนที่ ไปทาง ไปทางไหนครับ ขวามือใช่ป่ะ เพราะว่ามันดึงไปทางขวามือของนักเรียนใช่ไหมครับ มันเคลื่อนที่ไปทางนี้ทางขวา นะครับ นี่ไงนะครับ เวลาการเขียนแรงลัพธ์จะต้องประกอบไปด้วย2ส่วน ส่วนแรกก็คือขนาด ส่วนที่2ก็คือทิศทางการเคลื่อนที่ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เอาละครับ มาดูรูปนี้บ้างครับ ครูถามหน่อยว่าเด็ก2คนนี้ออกแรงในทิศทางเดียวกันไหมครับ เด็กๆมีวิธีการสังเกตจากตรงไหนครับ หลายคนก็คงตอบได้ ก็ดูตรงลูกศรไงครับคุณครูเก่งมากเลยครับ แสดงว่าเด็กชายคนนี้ก็ดึงรถเข็นไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ส่วนเด็กคนนี้ นะครับเสื้อเหลืองๆเนี่ยก็ผลักรถเข็นไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นการเคลื่อนที่นะครับ เป็นการออกแรง ในทิศทางเดียวกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์เราก็สามารถ หาได้โดยนำผลรวมของแรงของ เด็กชายคนนี้ครับ มารวมกับเด็กชายคนนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งคุณครู จะ สมมุตินะครับว่าเด็กชายเนี่ยเป็นเด็กชายกแล้วกันเสื้อเหลืองๆเนี่ยครับ เด็กชายกนี่ออกแรง10 นิวตันครับ ส่วนเด็กชายเสื้อสีชมพูเนี่ยให้เป็นเด็กชายขอแล้วกันครับ เด็กชายขอนี่ออกแรง5 นิวตันออกแรงน้อยกว่านิดนึงครับ ครูถามว่า แรงรับในรูปเนี่ยครับ มีค่าเป็นเท่าไรครับและเคลื่อนที่ไป ในทิศทางไหนครับ หลายคนตอบได้แล้วครับถ้ามันไปทิศทางเดียวกันแน่นอนเด็กๆก็ต้องเอามาบวกกันใช่ไหมครับก็จะได้เท่ากับ10บวก5ก็คือมีแรงลัพธ์เท่ากับ15 นิวตันนะครับ ทำให้ รถเข็น เคลื่อนที่ไปทิศไหนครับ เคลื่อนที่ไปทางไหน เคลื่อนที่ไปทาง ไหน แรงทุกคนออกแรงมาทางนี้แสดงว่ารถเข็นก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางนี้ใช่ไหมครับเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนั่นเองครับ ทางทิศนี้ก็คือซ้ายเนาะ เป็นยังไงบ้างครับการหาแรงลัพธ์ เมื่อเราออกแรงในทิศทางเดียวกันนะครับเน้นย้ำว่าต้องเป็นการออกแรงในทิศทางเดียวกันเด็กๆจึงจะ สามารถเอาขนาดของแรงนะครับ แต่ละแรงเนี่ยมารวมกันได้โอเคป่ะครับ เด็กๆลองดูภาพนี้สิครับ ในภาพนี้มีใครรู้จักบ้างว่าคือภาพอะไร ติ้งตองเก่งมากครับ อันนี้ก็คือรูปของประเพณี แข่ง พายเรือใช่ไหมครับ พายเรือยาวใช่ป่ะ โดยเรือแต่ละลำเนี่ยก็จะมี ฝีพายเขาเรียกว่าฝีพายนะครับ แต่ละคนเนี่ยครับที่พายเรือเนี่ยเราเรียกว่าฝีพาย นะครับ ยิ่งเรือลำใหญ่ลำยาวยิ่งมีฝีพายนะจำนวนมากใช่ป่ะ ลองดูภาพนี้เลยครับ เขากำลังทำอะไรกัน เขากำลัง แข่งเรือใช่ไหมครับ ก็จะมีเรืออยู่หลายลำด้วยกัน ซึ่ง ฝีพายแต่ละคนก็กำลัง พายเรือใช่ไหมครับ ครูถามหน่อยจากรูปเนี่ย นักเรียนจะรู้ได้ไงว่าใครจะชนะ นะครับ ก็ต้องดูที่ การออกแรงของแต่ละคนใช่ไหมครับ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้มาทำให้เด็กๆทำ ลองดูสิครับว่าเด็กๆจะสามารถทำได้ไหมนะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนดูภาพ แล้วตอบคำถามลงในสมุดนะครับ ซึ่งคำถามคุณครูมีอยู่2ข้อนี่คือข้อที่1นี่คือข้อที่2นะครับ ในรูปนี้เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างครับ เขาบอกว่าเรือ A และเรือ B มีฝีพายลำละ20คน แสดงว่าข้างบนเนี่ยคือเรือ A ข้างล่างคือเรือ B ใช่ไหมครับ แต่ละลำเนี่ยก็จะมีฝีพายหรือคนพายอยู่ลำละ20คนใช่ไหมครับ เขาให้อะไรมาอีกครับ เขาบอกว่าฝีพายในเรือ A ครับ ออกแรงเท่าๆกันคนละ1นิวตันอันเนี้ยคนละ1นิวตันครับลำเนี้ย ลำที่เป็น คนเสื้อสีแดงๆเนี่ยครับ ลำข้างบนเนี่ยครับ ออกแรงคนละ1นิวตัน ส่วนฝีพายในเรือ B ครับ ออกแรงเท่าๆกันทุกคนนะครับ คนละ2นิวตัน เรือ B ก็คือเรือที่ฝีพายเนี่ยใส่เสื้อสีเขียวนะครับ คำถามนะครับ มาดูคำถามของเรา เรือ A กับเรือ B นักเรียนคิดว่าเรือลำไหนมีแรงรับมากกว่ากันครับ ระหว่าง A กับ B อันไหนมีแรงรับมากกว่ากันครับ ส่วนข้อที่2นะครับ เรือลำใดนะครับจะเข้าเส้นชัยเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ เน้นย้ำตรงนี้ว่าเป็นสุดท้ายนะครับ ไม่ได้ถามลำแรกนะ แต่เป็นลำสุดท้ายนะครับ ให้เด็กๆทำลงใส่ในสมุดนะครับ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจสามารถเปิดวิดีโอนี้เพื่อดูใหม่อีกรอบก็ได้นะครับ ครับผมสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็มีเรื่องที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ